สวัสดีครับผม Ketchup Jo วันนี้ผมแค่อยากจะมาเตือนเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าผมยังแจก fidget spinner อยู่แค่ทำตามกติกาในคลิปนี้นะครับถ้าใครยังไม่ทราบกดเข้าไปดูคลิปตรงนี้ได้เลยคลิปนั้นนะครับผมจะอธิบายบอกว่ากติกาต้องทำยังไงบ้างนะครับแค่สามข้อเท่านั้นเองลองกลับเข้าไปดูได้ และ ผมยังรับรายชื่อนะครับจนถึงเที่ยงคืนวันนี้วันที่คุณดูคลิปอันนี้อยู่นี่แหละวันนี้นะครับผมจะปล่อยคลิปนี้เย็นวันจันทร์และผมจะรับรายชื่อจนถึงเที่ยงคืนของวันจันทร์นี้แค่นั้นนะครับและพรุ่งนี้ผมจะจับรายชื่อและจะประกาศผลในช่อง YouTube นี่แหละต้องติดตามให้ได้นะครับว่าใครจะได้รางวัลนี้ไปเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมเห็นมีท่า fidget spinner อันใหม่ที่ผมเห็นในอินเทอร์เน็ตวันนี้ผมเลยอยากจะมาลองท่าใหม่ๆนี้ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องมาติดตามเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะจบคลิปแค่นี้นะครับสั้นๆต้องมาติดตามวันพรุ่งนี้ได้นะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัล fidget spinner นี้ไปโอเคเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ ท่านี้นะครับผมจะเอา fidget spinner หมุนพร้อมกันสองอันแล้วผมจะเอาโยนมาแล้วมาซ้อนอีกมือหนึ่งให้ได้เดี๋ยวมาดู เว้ย เออ เอ้ยนี่ไงเห็นไหมได้แล้วมันซ้อนกันได้แล้วท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ลูกปิงปองเด้งบน spinner ลงในแก้วน้ำมาดูเลยว่าผมจะทำได้หรือเปล่าดูนะท่านี้นะครับผมจะหมุน spinner แล้วเดี๋ยวจะ cap เขาเรียกว่า cap นะครับมันจะมี bottle flip ใช่ไหมครับ bottle flip ก็คือเอาก้นหมุนแบบนี้ อันนี้เขาเรียก bottle flip ที่หมุนแล้วมันตั้ง แต่ว่าถ้า cap นะครับคือการหมุนกลับหัว แล้วไอ้มันตั้งแบบนี้เดี๋ยวมาลองดูว่าทำได้หรือเปล่านะครับ โอ้ โอ้ยตาย ไหนลองแคปไปเฉยดูดิ เอ้ยเกือบได้แล้ว อ้าวได้แล้วนี่นะครับก็เรียกว่า cap cap bottle นะครับโอ้ กว่าจะได้ เฮ้ย เกือบได้แล้วอ่ะ โอ้ย น่ามันไม่บนดีอ่ะมันไม่ตั้งอ่ะ ยอมแพ้ ถ้าใครทำได้นะครับ ช่วยทำให้ผมดูหน่อยอัดวิดีโอมาให้ดูด้วยนะครับว่าทำได้หรือเปล่าผมเองพยายามแล้วเนี่ยสองชั่วโมงแล้วยังทำไม่ได้เลยเออสงสัยท่านี้ผมต้องยอมแพ้นะครับมันยากมากโคตรยากอ่ะเออเดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้ย ไม่นับไม่นับอันนี้ไม่นับมันเด้งกับพื้นก่อนด้วยนะครับ ไอ้เกือบได้ อ้า ได้แล้ว ได้แล้วดูดิได้แล้วได้แล้ว